ก็เหมือนอาหลานเรอติดต่อเขาทางจดหมายอยู่เสมอ กระดาษจดหมายเหล่านี้ข้าสัมผัสได้ถึงความรักและความทุ่มเทที่อาหลานเรอมีต่อเซินเยี่ยข้าซาบซึ้งไปกับนาง และเสียใจไปกับนาง
เจ้าไม่จำเป็นต้องถลำลึกเกินไป เจ้าไม่ใช่อาหลันเหรอเจ้าไม่ต้องเจ็บปวดแทนนาง ข้าจะรีบหาวิธีพาพวกเราออกไป เจ้าบำรุงดวงจิตอย่างสบายใจก็พอ
อืม
พอออกไปได้ ข้าจะแต่งเจ้าเป็นมหาเทวีของข้า
มหาเทพ ข้ากำลังฝันอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่
เช่นนั้นพอออกไปแล้วท่านจะลืมเรื่องทั้งหมดนี้หรือไม่
ไม่ลืม
เช่นนั้น
เจ้าไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องทำอะไร เพียงใช้ชีวิตของอาหลานเหลือในภพนี้ ให้เรื่องจบออกไป ทุกอย่างเป็นหน้าที่ข้า เจ้ามีหน้าที่เพียงแต่งเข้าวังมหารุณก็พอ โยนให้ข้าบ้างโยนมาทางนี้
โยนเลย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 
หออู้นี
โยนเลย
หออู้นีกำลังโยนถุงหอมแล้วเราไปดูกันเถอะ ครึกครื้นมากเลยนะ
ทางนี้ ข้าขอด้วย โยนมาเลย
เอ๊ะ เหตุใดผู้คนเหล่านี้ถึงเดินเร็วยิ่งนักมหาเทพเอ๊ะ
ใส่เจ้าด้วยมือตนเองหลายครั้งเช่นนั้น
ใต้เท้าซีเจ๋อ
ฝ่าบาทกลับมาหรือยัง
กลับมาแล้วเจ้าค่ะ ฝ่าบาทไปเยี่ยมใต้เท้าเสินเยี่ยเจ้าค่ะ
เสินเยี่ย
ใต้เท้าเสินเยี่ยเมาหนักมาก ฝ่าบาทให้พวกเราออกมาก่อนนางดูแลใต้เท้าเสินเยี่ยเอง
พอเถอะ ไม่มีประโยชน์หรอก ไม่ต้องพูดแล้ว
รักลึกซึ้งก็ดีวาสนาตื้นเขินก็ช่างในเมื่อชอบ ก็ควรพูดออกมาแต่เนิ่นๆ ดีกว่าต้องมาเสียใจอย่างไม่จบสิ้นภายหลัง จะยังไงก็ ยากนักกว่าจะชอบใครสักคนได้ ยากยิ่งขึ้นไปอีกคือทั้งสองต่างชอบพอกันและกัน
อ๋อ
ฮะ ท่านทำอะไร
เขาไม่ได้เมาหรอกเหรอ ถ้าเมาแล้วก็ให้เขานอนให้เต็มอิ่มสักครา จะได้ไม่ต้องพูดจาเพ้อเจ้อ
เฮ้ย